จากสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสังคมของโลกในปัจจุบัน และปัจจัยต่างๆที่ส่งผลต่อการค้าระหว่างประเทศของไทย เช่น สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า กฎระเบียบมาตรฐานของประเทศคู่ค้าต่างๆที่มีความเข้มงวดขึ้น กรมประมงตระหนักถึงสถานการณ์ดังกล่าว จึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาและเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศในระดับทวิภาคี พหุภาคี รวมถึงองค์กรระหว่างประเทศและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อผลักดันการพัฒนาภาคการประมงไทยให้ก้าวไกลสู่สากล และเกิดความเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีความมั่นคงทางอาหาร และคุ้มครองการดำรงชีพของชาวประมง ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ Sustainable Development Goals or เอส ดี จี กรมประมงเดินหน้าสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปร่วมการประชุมด้านการประมงระหว่างประเทศในเวทีสากลต่างๆ เดินทางไปชี้แจง และส่งเสริมภาพลักษณ์สินค้าประมงไทยที่มีคุณภาพได้มาตรฐานให้แก่ผู้นำเข้าในต่างประเทศ เพื่อขยายตลาดการค้า หรือการเจรจาจัดทำข้อตกลงสัญญาทางการค้ากับประเทศคู่ค้าต่างๆ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมประมงมุ่งพัฒนาภาคการประมงไทยไปสู่สากล ผ่านการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระดับโลกร่วมกับองค์กรระหว่างประเทศ เพื่อเปิดเวทีในการระดมสมอง แลกเปลี่ยนความคิดด้านการประมงในบริบทต่างๆ เพื่อก่อให้เกิดการพัฒนา ส่งเสริม และการแก้ไขปัญหาด้านการประมงระดับโลก และระดับภูมิภาค ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยในด้านต่างๆ ได้แก่ สร้างพันธมิตรในการป้องกัน ยับยั้ง และขจัดการทำประมงผิดกฎหมาย ในการดำเนินการตามมาตรการรัฐเจ้าของท่า เพื่อให้ประเทศคู่ค้ามีความมั่นใจในสินค้าประมงส่งออกของไทย ว่าไม่มาจากการทำประมงผิดกฎหมาย สร้างความเชื่อมั่นให้กับอุตสาหกรรมประมงทูน่า แลกเปลี่ยนความรู้ด้านการค้า มาตรฐานสากล เทคโนโลยี และนวัตกรรมของอุตสาหกรรมปลาทูน่าของโลก แลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการประมงในสาขาต่างๆ กำหนดนโยบาย รวมไปถึงการแบ่งปันประสบการณ์ แนวทางการบริหารจัดการด้านการประมง การพัฒนาการประมงในภูมิภาค สอง ขยายความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายในระดับภูมิภาค ซึ่งการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย จะไม่สามารถสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายได้โดยปราศจากพันธมิตร ดังนั้น เพื่อสร้างความเข้มแข็งในด้านการควบคุม ติดตาม และเฝ้าระวังการทำประมง ไอ ยู ยู และขยายความร่วมมือในอาเซียน จึงมีการจัดตั้งเครือข่ายอาเซียนเพื่อการต่อต้านการประมง ไอ ยู ยู หรือ เอ็น ไอ ยู ยู ขึ้น โดยอาเซียนเห็นชอบให้ประเทศไทยและกรมประมง เป็นที่ตั้งของศูนย์ เอ็น ไอ ยู ยู โดยใช้ระบบ เอ็น ไอ ยู ยู Interactive Platform ที่กรมประมงพัฒนาขึ้น เป็นเครื่องมือให้ผู้ประสานงานเครือข่ายของสมาชิกอาเซียนแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการประมง ไอ ยู ยู เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการติดตาม ควบคุม และเฝ้าระวังการประมงผิดกฎหมายให้แก่ประเทศสมาชิกอาเซียน และสร้างความร่วมมือในการต่อต้านการประมง ไอ ยู ยู ในภูมิภาคอาเซียน
ทั้งนี้ อาเซียนอยู่ระหว่างการพัฒนา Guidelines on Sharing, Access to, and Use of I U U Fishing Related Information.
รวมถึงกฎเกณฑ์และขั้นตอนของการขึ้นบัญชีรายชื่อเรือประมง ไอ ยู ยู สำหรับการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างผู้ประสานงานเครือข่าย เพื่อให้สอดคล้องกับแนวปฏิบัติกับภูมิภาคอื่นๆ สาม ดำเนินโครงการความร่วมมือที่สำคัญร่วมกับหน่วยงานระหว่างประเทศ กรมประมงได้ดำเนินโครงการความร่วมมือทางการประมงที่สำคัญกับหน่วยงานระหว่างประเทศเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านการประมง เช่น โครงการบันไดปลาโจรภายใต้ความร่วมมือกับ ยู เอส เอ ดี โอ ไอ and SEAFDEC ที่มีการลงพื้นที่ศึกษาวิจัย จนสามารถสร้างบันไดปลาโจรณอ่างเก็บน้ำห้วยวังช้างจังหวัดอุดรธานีได้สำเร็จ เพื่อช่วยทดแทนเส้นทางอพยพตามธรรมชาติของสัตว์น้ำให้สามารถขึ้นไปวางไข่ นอกจากนี้ยังร่วมมือกับ SEAFDEC ในการสร้างเรือประมงต้นแบบที่ใช้เทคโนโลยีทดแทนแรงงานบนเรือประมงอวนลาก โดยพัฒนาปรับปรุงเรือประมงจำนวนสองลำได้แก่ เรือปลาลังหนึ่งและเรือปลาลัง เพื่อให้ผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้และนำไปต่อยอด สี่ จัดหาผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศเพื่อพัฒนาระบบการควบคุม ติดตาม และเฝ้าระวังการทำประมง หรือ เอ็ม ซี เอส กรมประมงได้นำเทคโนโลยี ประสบการณ์ และความเชี่ยวชาญจากต่างประเทศเข้ามาพัฒนาระบบควบคุม ติดตาม และเฝ้าระวังการทำประมง ให้มีความทันสมัยและเป็นสากล เพื่อให้เกิดความมั่นใจแก่ต่างประเทศว่า ประเทศไทยสามารถบริหารจัดการและควบคุมการทำประมงของเรือประมงไทยได้สมบูรณ์โดยร่วมมือกับ Seafood Task Force และหน่วยงาน Ocean Mine จัดหาผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศด้าน เอ็ม ซี เอส เข้ามาปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในกรมประมง เพื่อพัฒนาระบบอิเล็กทรอนิกส์ และเพิ่มศักยภาพของเจ้าหน้าที่กรมประมงในการตรวจสอบและเฝ้าระวังเรือประมงและการทำประมงทั้งในน่านน้ำและนอกน่านน้ำไทยนอกจากกิจกรรมดังกล่าวแล้วในรอบปีที่ผ่านมากรมประมงมีโอกาสได้ต้อนรับบุคคลสำคัญจากหน่วยงานและองค์กรระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องด้านการประมงเพื่อหารือและแลกเปลี่ยนความร่วมมือในเรื่องต่างๆเช่นการพัฒนาทรัพยากรบุคคลการจัดการประมงอย่างยั่งยืนหรือเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและในช่วงเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม เอเปก และการประชุมอื่นๆที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสิ้น สิบห้า ครั้ง ซึ่งความร่วมมือในกรอบ เอเปก เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการกระชับความสัมพันธ์ด้านการค้า การลงทุน และความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจและวิชาการกับสมาชิก เอเปก ที่เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่สำคัญของไทย ทั้งยังเป็นตัวกระตุ้นการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน กรมประมงเล็งเห็นประโยชน์จากการเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมครั้งนี้ จึงเตรียมร่วมเสนอโครงการเพื่อขอรับความร่วมมือจากผู้เชี่ยวชาญ หรือขอทุนจากประเทศสมาชิกเพื่อนำมาพัฒนาการประมงไทย โดยเฉพาะการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนประมงพื้นบ้าน จะเห็นได้ว่ากรมประมงทุ่มเทอย่างสุดความสามารถที่จะพัฒนาภาคการประมงของไทยไปสู่สากล เพื่อให้ได้รับการยอมรับทั้งในด้านวิชาการ สินค้าประมง และภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง โดยเร่งพัฒนาและยกระดับมาตรฐานการผลิตสินค้าประมง ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ เพื่อสร้างความปลอดภัยและความมั่นคงทางอาหาร และเพื่ออุตสาหกรรมประมงไทยก้าวหน้าอย่างยั่งยืน